เฮ้ย
อะไร เอามากิน
มากินทำไมอ่ะ เป็นบ้าอะไรเดี๋ยวมาคุยกันก่อน
ไฮ สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาพบกับนัทนะครับผมใน BNT BozzNuster นะครับผมก็วันนี้มาเปิดคนเดียวแล้วก็มาเปิดนอกสถานที่ด้วยเนาะเพราะว่าพอดีมาซื้อของครับมาซื้อของที่นี่ทุกคนเห็นไหมมาซื้อของที่หน้าเซเว่นพอดีแล้วก็ตรงนี้ได้แสงดีเลย <laughs> ก็เลยมาเปิดคลิปพอดีนะครับ พอดีซื้อของเซเว่นใช่ไหมครับแล้วก็ปิ๊งไอเดียดีๆขึ้นมาว่านัทเนี่ยเคยโดนพี่บอสแกล้งเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยมาค่อนข้างที่จะหลายครั้งมากๆเลยเพราะว่าพี่บอสชอบมาแกล้งเมาไม่รู้ว่าเขาเมาจริงหรือเมาเล่นเพราะการแกล้งเมามันแบบใครๆก็แกล้งได้นึกออกปะอ่ะถ้าเป็นนัทบ้างล่ะที่จะมาลองแกล้งเมาบ้าง <laughs> จะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตัวนัทเองเนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเคยเมาไหมก็เลยอยากจะรู้ว่าถ้าตัวเองเมาถ้าถึงเวลานั้นยังไม่เมาเนี่ยก็ต้องแกล้งกันแหละ <laughs> นัทก็เลยไปซื้อนี่จะเป็นแบบเครื่องดื่มน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะอะไรเนี่ย Full Moon Raspberry Rose อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า feel แบบว่า ไม่ได้แรงมากแอลกอฮอล์เบาๆเลยก็มี เอ้าได้ดูว่าโซจู แต่ก็คล้ายๆเนาะขวดคล้ายๆโซจูเลยอ่ะมันคือ Smirnoff สตรอเบอรี่บิงซูด้วยนะเห็นปะคือของแต่ละอย่างอ่ะน่ารักกรุบกริบแล้วก็น่ากินมากๆเลยตอนนี้รีบกลับบ้านกันนะครับพอดียุงเยอะมากฝนตกเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ย ฝนตกแบบหนักมากเดี๋ยวรีบกลับก่อนแล้วก็เดี๋ยวเริ่มแผนการกันที่บ้านเลยนะครับผม
A few moments later.
ข้างหลัง <laughs> หลังนี้น่ารักตัวกี้น่ารักกันหน่อยนะลูกน่ารักเกินไปดูมันนอนนี่ นั้นเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบดื่มเหล้าดื่มเบียร์หรือแบบดื่มอะไรที่มันน้ำแบบมีแอลกอฮอล์เพราะว่ามันขมมากทุกคนจริงๆอ่ะต้องแอบบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะทางบ้านเนี่ยเขาแค่ให้ลองชิมเนาะจะได้แบบรับมือได้ถูกจะได้ไม่เมาง่าย <laughs> แต่พอได้ชิมแค่ครั้งเดียวอึกเดียวเองนะทุกคนคือไม่แตะอีกเลยเพราะว่ามันไม่อร่อย <laughs> และอย่างหนึ่งที่นัดซื้อมาเนี่ยตรงเนี้ยนะเป็นแบบ soft ๆเบาๆมากเพราะว่ามันแบบดูไม่เหมือนเหล้าไม่เหมือนเบียร์เลยทุกคนดูดีอย่างอันนี้เห็นไหมเป็นแบบ pink lemonade feel แบบลูกคุณหนูมากดูดีแบบน่ากินอ่ะแล้วก็พวกนี้นะทุกคนถึงแม้ว่าอาจจะมีเนี่ยแอลกอฮอล์ที่น้อยนิดนะแต่ว่านี่เห็นไหมเขาก็เขียนอยู่ดีว่าห้ามจำหน่ายแก่เด็กที่อายุต่ำกว่า 20 นะทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้แล้วต่ำกว่า 20นะก็อย่าเพิ่งกินนะทุกคนอาจจะเมาจริงขึ้นมาเพราะว่ายิ่งบางคนที่แบบเด็กๆไม่เคยแตะเนี่ยก็อาจจะเมาง่ายเนาะเพราะฉะนั้นอยากกินนะครับ <laughs> ถ้าไม่ถึงนะ <laughs> แต่ร้านจะถึงแล้วเลยมาตั้งเยอะแล้วด้วย <laughs> น่าจะกินตัวนี้ก่อนเลยตัวแรกเลยเพราะว่ามันเป็นสตรอเบอรี่บิงซูอุ้ยคือแบบกลิ่นน่าจะหอมน่าดู มาลองดมกัน กลิ่นแบบสตรอเบอรี่แบบเป็นลูกสดๆแบบนึกถึงสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆเลยอ่ะหอมมากอ่ะเดี๋ยวลองเทเลย น้ำใสมากเหมือนน้ำเปล่าเลยอ่ะแบบถ้าไม่มีขวดนี่คือแบบน้ำเปล่าแน่นอน แต่กลิ่นดีมากอ่ะชอบมาก อืม อืม ร้อนมากโห นี่ผสมแอลกอฮอล์น้อยมากนะเนี่ยแต่ยังไงนั้นรู้สึกมันโคตรขมแล้วก็ร้อนเลยอ่ะ ตายเราซื้อมาตั้งหลายอันมากเลยด้วยถ้าพี่บอสลงมาเห็นแล้วแบบยังเหลือเยอะอย่างเงี้ยก็คงคิดว่าแบบนัดแกล้งกินเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะเทใส่ แก้วเนาะจะได้ทำเหมือนแบบว่าเอ้ยมันหายไปหมดเลยกินหมดเลยต้องเมาแน่นอนอะไรอย่างงี้เนาะนี่เทไปหมด นี่อันนี้ด้วยดีกว่าอันนี้เหมือนกินไปสักหน่อยนึง นี่ นี่ขอชิมหน่อยหอมจังชิมนิดนึง ก็ขมอยู่ดี หน้าด้วยหน้าด้วย <laughs> ลงทุนบ้าง โอเคเสื้อมีกลิ่นแล้ว
อ้าว ตัว เฮ้ย เดี๋ยว กินอะไรอ่ะ เฮ้ย
อะไร
อะไรเนี่ยกินจริงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ไหน กินจริงเหรอเนี่ย ฮะ
กินอะไรใครกินอะไร
นึกไงถึงมากินเนี่ยอะไรอ่ะ โอ้โห
เอามากิน
อะไรกินหมดขวดเลยเหรอบ้าไปแล้ว
เอามากิน
เอ้ย
กินนะเอามากินอีก
เดี๋ยวอะไรอ่ะ พอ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 
จะกิน
ไม่ปกติอะฮะ ไม่ ไม่ปกติเธอไม่กินของพวกนี้นะ ฮะ พอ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 มากินอะไรอ่ะ
อะไรเขาชอบกินนะ
เฮ้ยพอได้แล้วเป็นบ้าอะไรเนี่ย ไม่เป็นบ้าอะไรฮะเป็นบ้าอะไรเป็นบ้าอะไร
อะไรคนชอบกินนะถ้าจะทำว่าทำไมอ่ะ
มากินทำไมอ่ะ เป็นบ้าอะไรเดี๋ยวมาคุยกันก่อนฮะ
คุยอะไร
มากินทำไมฮะ
เอาของชอบว่ามันอร่อย
ทำไมไม่ขอกันก่อนอ่ะฮะมากินแบบนี้
ขอทำไมอ่ะคนมันชอบกินอ่ะไม่ไหวอร่อย
โอ้ <laughs>
จะกินไม่เอามา
ทำตัวแบบนี้ไม่น่ารักเลยรู้ป่ะ
ไม่น่ารักตรงไหนเขาก็น่ารักไง
ฮะ ไม่กลิ่นเต็มห้องหมดแล้วเนี่ยฮะ
นี่น่ารักอ่ะ
กลิ่นคุ้งเต็มหมดแล้ว ไม่ต้องเลยทำตัวแบบเนี้ยฮะ
นี่น่ารักที่สุดแล้วเธอ
ปกติเธอไม่ใช่คนแบบนี้ป่ะฮะปกติเธอไม่กินป่ะ
กินทุกวันด้วย
ฮะ ปกติเธอไม่กินป่ะ
อ๋อ
ฮะ แล้วไปซื้อมาตอนไหน
ซื้ออะไร
ลุก
ไม่
ไปอาบน้ำเลย
ไม่
เร็ว เอาลุกดิ
ไม่เอา
โอ้
นอนตรงนี้เลยนะ
ขึ้นไปนอนขึ้นไปนอน อะไร
ก็เธอหอมอ่ะ
เดี๋ยวกลิ่นแล้วเธอเต็มตัวแล้ว ฮะ เฮ้ย
โอ๊ย
อะไรอ่ะ
เธอหอม
อะไรของเธอเนี่ย ฮะ
น่ารักไหม อ๋อ no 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 อย่างนี้ไม่ดี อ๋อ no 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 อย่างนี้ชอบใจไม่ดี อ๋อ no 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 เห็นไหมน่ารักเหมือนเดิมเขายังเป็นเขาน่ารักที่สุดในโลก ใช่ไหม เขาบอกว่าเขาน่ารักสิ
จะซื้อมาตอนไหนฮะไม่เห็นบอกเลย
รู้มาตอนไหนก็แล้วแต่ว่าเขาน่ารักใช่ไหม
เออน่ารักก็น่ารัก
น่ารักเห็นไหมบอกแล้ว น่ารักเห็นไหม
เป็นบ้าเลยฮะ
เอ้าเขาน่ารัก ก็บอกเขาน่ารักไงก็บอกแม่บอกเขาน่ารัก
เป็นบ้าอะไร
เอาเธอไม่เห็นบอกเขาน่ารักสักที
น่ารัก น่ารักน่ารักที่สุดในโลกเลย ให้กินก็ได้วันนี้วันหนึ่ง ให้กินวันนี้วันหนึ่ง วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะ
โอเค
ที่หลังต่อไปนี้ห้ามกินอีก
ชอบกินอยู่แล้วของโปรด
กินมาให้หมดเลย กินไม่ไหวอ่ะ
ไม่หวานอะไร
ไม่ มันกลิ่นมั่วซั่วผสมไปหมดเลยไปกินอะไรมาก่อนหน้านี้ฮะ
กินแต่นี่ชอบกินของชอบ
จะกินอีกไหมเนี่ย ไม่กินก็ขึ้นไปอาบน้ำเร็ว
ไม่เอา
เขาจะนอนแล้ว
มันจะนอนตรงนี้แหละไม่ชอบ
ให้เขาขึ้นไปนอนก่อนนะ โอเค
ไม่เอา
เขาขึ้นไปนอนก่อน
ไม่เอาเขาเหงา เพราะว่าเรานอนตรงนี้ดีกว่าเนี่ย
อะไร นอนทำไมตรงนี้อ่ะ
นอนตรงนี้ว่าตรงนี้มันเย็นแล้วก็
แมวไปข้างบนปะเร็ว
ไม่เอาตรงนี้เย็นแล้วก็ตรงนี้มันนี่
ไม่เย็นอะไรอ่ะ
มันนิ่มมันนุ่มมันเด้งเห็นไหมเด้งเด้งเด้งเห็นไหม
ไม่ตัว โอ้โหตัวเธอร้อนมากเหรอเนี่ย
โอ้ยร้อนหน่อยหนึ่ง อ๋อมันนอนตรงนี้เลยนอนด้วยกันนะ นอนด้วยกัน
อ๋อ
นอนตรงนี้เลยกันเลย
เดี๋ยวทำอะไร ตัว ทำอะไรเนี่ย จะดูดทำไม ออกมา
โอ๊ย
ฮะ
อะไรเขาจะนอนตรงนี้ไง
นอนก็นอนดีๆดิ
เอาเขาอยากนอนในนี้เขาชอบนอนตรงนี้ เขาชอบนอนตรงนี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไปนอนข้างบนเลยดี
งั้นเขาเปลี่ยนท่านอนก็ได้ แล้วก็นอนแบบนี้เลย นอนตรงนี้เขาชอบนอนตรงนี้
นั่งกันดีอ่ะ
นอนตรงนี้ด้วยกันนะ
เมามากเลย
ไม่เมาไม่เคยเมา
ไม่เมายังไงอ่ะวันนี้ก่อน
ไม่เมาเลย
ไม่เมาไง
ไม่เมา
เธอเมามากเนี่ย
ไม่เคยเมา อืมอืม อืม อืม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  นี่นะ
เดี๋ยวทำให้ติดใจได้ไหม เดี๋ยวเครื่องมันติดนะ
ก็ติดเลยติดเลยเขารออยู่อ่ะ
ฮะ
อะไรอะไรอะไร ทำอะไรเขาอ่ะ
อะไร
ทำอะไรเขาเนี่ย ทำอะไรเขาอ่ะ อะไรของเธอฮะ
ก็เธอเมาอยู่ไง
เมาอะไร
อะไร
เมาอะไรจ๊ะ
ไปไหน
เดี๋ยวนะ ท่าทีมันออกมาเลยนะตายคาที่แล้วเธอตายคาที่แล้วตอนเนี้ย
อะไร
ตายเลยบอกเลยวันนี้
ทำอะไร
มีคนโดนยิงแล้วนะทุกคนเห็นไหมครับว่าเจอท่าแท้ไปแล้วเห็นไหม อ่ะ
ไม่ก็เธอเมื่อกี้เธอเมาไงเขาเลยจะช่วยเธอเขาเลยจะช่วยเธอพาไปเธอไปนอน
มองตรงไหน เมื่อกี้มันเป็นอารมณ์ของคนกำลังโดนมอมนะ
ใครโดนมอม
ก็เธอจะมอมเขาอ่ะ
กินเองขนาดนะเขายังไม่ได้มอมเลย
เขาไม่ได้กินเลยจ้ะ กินในตู้เย็นไปดูเลย <laughs> เอาเลยทุกคนไปแล้วดีกว่า
อย่าเพิ่งไป
ใครชอบคลิปนี้ไม่เอาใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด
เออ เมื่อกี้แกล้งเมาใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาเธอ
จะให้เมาจริงๆ จะเรียกแบบเมื่อกี้จะเรียกว่าเมื่อกี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง กินไปให้หมดแก้ว คืนนี้ไม่รอดแน่